เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำกระปุกออมสินแบบใหม่ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ได้ดูกันค่ะ ก็คือกระปุกออมสินตัวนี้นี่เอง ถามว่าความแตกต่างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะไม่สามารถใส่รหัส ATM 4 ตัวได้นะคะ แต่ก็ยังสามารถดูดแบงค์ได้ค่ะ ดูดแบงค์ได้นะคะ ช่องบนค่ะ ตรงนี้นะคะก็สามารถใส่เหรียญได้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เวลาเราใส่เงินเข้าไปนะคะ มันก็จะมาอยู่ในช่องนี้ค่ะ ก็จะใส่ได้ปริมาณที่เยอะอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ2ก้อนนะคะ จะเป็น AA 2ก้อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดค่ะ เราจะมาดูความแตกต่างนะคะของ ATM ตัวนี้กันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ใส่แบงค์เข้าไปด้านบนนะคะ มันก็จะดูดแล้วก็จะมีเสียงเพลงออกมาด้านนี้ค่ะ เรามาใส่แบงค์กันเลยค่ะ เห็นไหมคะถึงความแตกต่าง ถ้าเราใส่แบงค์เข้าไปด้านบนนี้นะคะ แบงค์ของเราก็จะโดนตัดออกมาจากช่องนี้นะคะ ถามว่าซื้อไปจะเอาไปให้แบงค์ตัดหรอ มันเป็นแค่ลูกเล่นค่ะ แบงค์ของเราจริงๆนะคะ อยู่ช่องนี้ค่ะ เห็นไหม กระปุกออมสินแบบใหม่ แปลกใหม่ ตลกด้วย เพื่อนๆพี่คนไหนนะคะ ที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้พลอยมีให้เลือกถึง4ลายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย